สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องพ้องไปสุขุสุคนครับวันนี้ มาอยู่ทางนี้เด้อครับ พี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ อยู่ฝั่งลาวครับวันนี้ก็ไปให้ไปนา ไปให้ไปนาครับ ไอ้ ผู้ใด ได้ติดตามชมได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากเบิ่งให้จบเด้อครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็ ย่างเลาะให้นาอยู่ฝั่งลาวครับ นาพ่อเฒ่า นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศข้างๆให้นาครับ นี่ก็ หนองสระ บ่แม่นฝั่งไทยเด้อพี่น้อง ฝั่งลาว ครับ บรรยากาศยังธรรมชาติแล้วก็บริสุทธิ์คือเก่านะพี่น้องนะ นี่เพิ่นดักตะข่ายปลาเพิ่นเลี้ยงปลาบ่นี่
อืม
บ่ปลาเลี้ยงบ่
อืม
เพิ่น มันถึกบ่นี่
จ้ะ
อันนี้ เป็นบรรยากาศ แดดพี่น้อง <laughs> แดด แต่ก็ว่า บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วบ่ได้ลงโดนแล้ว เป็นบรรยากาศธรรมชาติ นะครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวสิ พาเบิ่งเที่ยงนาครับนะ แต่ว่าลุงเพิ่นนอนนานอนนาแล้วก็อุปกรณ์ผมมีมีมีครบ ว่ามันสิมีอหย่างแหน่ไปไปเบิ่งกัน เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
ที่มันเป็นห้องเนาะ
เป็นธรรมชาติมากนะครับ
บ่ได้เพาะภาพปานโอ้ อันนี้เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดไหม
ธรรมชาติน้ำ ฝนตกเมื่อวานนี้ก็ฝนตก น้ำสระก็เลยขึ้น เป็นบรรยากาศสดๆนะพี่น้องนะ
ต้นเสียบนะคะ
นี่ก็รถพะเทาเห็นบ่
อืม นี่แหละ
แล้วก็นี่ก็จะเฮ็ดคลิป โดนเฮ็ดเทื่อนึง เพื่อให้สู่พี่สู่น้องมาเบิ่งครับมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาสิอ่ะ
ว่ามื้ออื่นก็สิลงไปเฮ็ดงานต่อครับ เนี่ย แดดขนาดพี่น้อง
แดด ก็ โอ้ย
มีเห็ด ฝนตกใหม่ๆมีเห็ด ฝนตกใหม่ๆแกงเห็ดเพาะก็ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ
ต้นมะเขียบ
แต่ก็บ่ได้ถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งอะ
นี่มันยังมันยังมีหยาอันตะเกียนมีแต่หยาผี
นี่ผมพาเบิ่งบรรยากาศเลย
อ้าวหอนเลยวะ บ่มีทุนเขา
อ้ายฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแดด นี่เป็นบรรยากาศ เถียงนาของลุงครับนี่ การนี้ เดี๋ยวผมจะพา พี่พาน้องเดินเลาะป่าก่อน แล้วก็อาจจะไปบอกแนะนำเรื่อง การใช้ชีวิตในเถียงนานะพี่น้อง ว่ามีอย่างไรอุปกรณ์อย่างไร นะ เนี่ย ต้นมะม่วง เป็นป่าธรรมชาติครับ ถ้าคลิป กินผมไม่ค่อยลงเด้อพี่น้องเด้อก็ขอโทษขออภัยละ ผมจะถ่ายแบบเป็นธรรมชาตินะ ธรรมชาติแล้วก็ถ่ายเรื่อง การปฏิบัติของผมนะพี่น้องนะ มีคลิปใดที่ว่าบ่เหมาะสมกับ ท่านที่รับชมแล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง นี่ บรรยากาศ ผมสิย้ำอีกเทื่อนึงนะพี่น้องนะ อยู่ทางลาวนะไม่เป็นไทย บอกเลยอยู่ทางลาวครับ นา พ่อเฒ่าครับ โอ้ยเขางามงามพี่น้อง
ขายใหญ่แล้วเนี่ย
ดำเลยเนาะ
อืม
ดำ
โอ้ยหอนเลยวะ กะ
เลาะเบิ่งน้ำเหียเลย จะพาเลาะอย่างเลย ไปจอย ฮะ หน่อไม้บ่
กบ
ไป
กบต้นน่ะ
อ๋อมีกบเด้อพี่น้องเด้อนั่น กบเขียด ว่าธรรมชาตินะผมบอกไว้เลยธรรมชาติดี ทางภาคอีสานเฮาเนี่ยจะสู้ทางนี้ไม่ได้เลย นี่ บรรยากาศ โอ้หอน โอ้ มาบาทนี่พี่น้อง เขาป่าไม้ไผ่แล้ว นะครับ ไผ่ หน่อไม้ พี่น้อง โอ้ใหญ่เลยไหม
มันเป็น รุ่นที่คอยอยู่หัน มันตายแล้วหน่อไม้นะ
นี่
มันเป็นปีแล้วมันขึ้นใหม่แล้วก็มันยังหน่อย
บ่ นี่พี่น้องโอ้ยก่อนหน่อไม้ หน่อไม้หลาย
ปวกกับตรงลางแล้ว
นี่ มีแต่กอหน่อไม้พี่น้อง
แล้วนี่แหละปวก โอ้ยดินเต็มตีน
หน่อไม้ป่า แต่ทางบ้านเฮาเนี่ยบ่มีเลยเด้หน่อไม้เนี่ย หน่อไม้ป่าพี่น้อง เป็นห้วยด้วย
จะไปทางไหนไปทางนั้น
นี่ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องนะ ฝากพี่ฝากน้องนะครับสุขุสุขคนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ผมนำนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ จบเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องนะสวัสดีครับผม